สวัสดีครับ เช้าวันที่สี่ ของการท่องเที่ยว ห้าวัน สี่คืน วันที่หนึ่งสว่างที่ สนามบินสุราษฎร์ธานี วันที่สอง สว่าง ที่ ที ที Hotel วันที่สามก็สว่างที่ นี่แหละครับ ที ที Hotel และวันที่สี่วันนี้ ก็สว่างที่ ที ที Hotel เหมือนเดิมนะครับ ที่เกาะสมุย เดี๋ยวเราจะอาบน้ำนะครับ แล้วก็เดี๋ยวเราจะไป หาข้าวกินกันนะครับ เดี๋ยวตามต่อไปครับว่าเราจะไปกินที่ไหน ชายหาด ที่พัก สาม ที Hotel ที่เราพักอยู่ นะครับ นี่บรรยากาศ เจ็ดโมงเช้าที่ สาม ที Hotel นะครับ เดี๋ยวหาข้าวกินกัน
นะหนูใช้ห่อน้ำ
เดี๋ยวตามไปดูครับหากินที่ไหนได้ เราก็มาร้านเดิมนะครับ ปาท่องโก๋ชากาแฟนะครับ ร้าน น้ำชาบาย เจ๊อุนะครับ ก๋วยเตี๋ยวยวน
ก๋วยจั๊บยวน
เอ้ยก๋วยจั๊บยวน ครับ ร้านน้ำชาบาย พี่อุ นะครับสี่สิบบาทนะครับโอ้โหชามชามเบ้อเร่อเลยครับ บริเวณร้านนะครับ อยู่ที่ นี่ครับ แถวชายหาดละไมนะครับ ใกล้ๆเซเว่น ครับทำเล หมูราคาหกสิบบาทนะครับ
ชามใหญ่นะ
ชามใหญ่เลยนะครับ แล้วก็ก๋วยจั๊บยวนนี่ ไม่ใส่ไข่ก็ห้าสิบนะครับ ใส่ไข่หกสิบ ใส่ไข่ อร่อยครับร้านนี้ ตามแมวมาได้เลยตาม ตามไลน์มาได้เลยครับ ออกตระเวนเที่ยวรอบเกาะสมุย
เจ็ดร้อยเมตรเลี้ยวขวา
ต่อไปนะครับ หินตาหินยายครับ เข้าไปกันครับ ข้างๆก็จะมี ร้านขาย กิฟต์ช็อปของฝากนะครับ ขนมก็มีนะครับ เข้าไปดูครับบริเวณ หินตาหินยายนะครับ ที่เกาะสมุยครับ หินยายหินตานะครับมาเข้ามาดูกัน เราก็มองไม่ออกนะครับ ว่าอยู่จุดไหนครับเพิ่งเคยมาครั้งแรกนะ อ้าวเห็นเห็นนะครับอยู่ด้านนี้ครับด้านขวามือนะครับ ออกทะเลนะครับนี่ เห็นไกลๆเลยนะครับหินตา ส่วนหินยาย หินยายมุมไหน หินยายมองไม่ออกครับมืออยู่ตรงไหนครับ ไม่รู้นี่หรือเปล่า แต่หินตานะครับเห็นชัดเลยครับ มาดูกันครับบริเวณ หินตาหินยายนะครับ แต่ไม่รู้ก้อนไหนนะครับ เฮ้ยมองไม่ออกครับ ก้อนนู้นครับ อ่ะครับก็ขอ ดูบริเวณรอบๆกันนะครับ สรุปครับหินนี้ไม่ใช่นะครับ จริงๆแล้วอยู่ด้านนี้นะครับ เพราะเมื่อกี้หลานบอกว่าใช่ใช่ใช่เราก็นึกว่าใช่ เรามานี่เลยครับเรามานี่ หินยายอยู่นี้นะครับ แต่หินตาที่ถ่ายดูเมื่อกี้นะ ถูกต้องนะครับ หินยายต้องลงไปดู ชายขอบทะเล เดี๋ยวนะครับ เนี่ยครับเนี่ยด้านบนนะครับ ด้านบนครับหินยายนะ ต้องไปถ่ายมุมนู้นนะครับมุมมุมนู้นนะครับถึงจะเห็นชัด เราจะถ่ายดูแล้วกันครับข้างๆเพราะ น้ำแรงมากครับ น้ำแรงมาก คลื่นแรง กระเด็นใส่นะครับ นะครับ โอ้โหไปดูตรงไหน เนี่ยครับเป็นร่องนะครับนี่หินยาย ครับก็เนี่ยดูได้แค่นี้นะครับเพราะ พอน้ำมันขึ้นนะครับถ้าน้ำลดอาจจะเห็นเห็นชัดกว่านี้นะครับ เนี่ยครับ หินยายนะครับ ที่เกาะสมุยนะครับ อ่ะ เดี๋ยวเราเดินทางไปเที่ยว ที่อื่น ต่อนะครับ หินหัวใจนะครับที่เขาเป็นจุดไฮไลท์ของเขาเนี่ยคือก้อนนี้นะครับ ที่เห็นเนี่ย ถ้าเกิดเข้าไปข้างในนะครับก็ต้องเสียค่าเข้าก็เลยถ่ายให้ดูแค่นี้นะครับ เพราะว่าเขาไปดูแล้วก็ เป็นก้อนหิน เกิดจากธรรมชาตินะครับ ทางต่อไป ดูจุดอื่นดีกว่านะครับ ไปเดินทางต่อครับเดี๋ยวเราจะไปวัดพระใหญ่นะครับ
เก้าหัวหมดอ่ะ
อ่า
เห็นปะ
จุด จุดที่สองนะครับ
คือยังไง
วันนี้ของวันนี้นะครับ
ก็คือว่า
จราจรจราจรนะครับบนเกาะสมุยเนี่ยครับโอ้โหรถเยอะครับทั้งวันทั้งคืนเลยนะครับ
อะไร
รถเต็มเลยครับรถมอเตอร์ไซค์รถอะไรเนี่ย มีตลอดทางนะครับบนเกาะนี้
น้ำมีแต่ดีคอลเจน
นี่ครับสวยงามมากนะครับ จะมีขึ้นเขาลงเขาครับเลาะชายทะเลนะครับ ที่เกาะสมุยนะครับ เมื่อวานหลงเข้าไปทางลัดนะครับโอ้โห ผ่ากลางภูเขาเลยครับ เราจะไปหาวัดพระใหญ่นะครับ ทางนะครับ ช่วงนี้ช่วงหาดหาดเฉวงนะครับรถเยอะมากครับ
นี่ป่ะแม่ช้านี่ป่ะ
วัดพระใหญ่ครับ ไป
ก็นึกว่าจอด
เข้าไปครับ เรามาเที่ยวถึงวัดพระใหญ่กันนะครับ
เอออยู่ริมทะเลหนูปิดเลยนะ
นี่เป็นจุดไฮไลท์จุดนะครับ จุดที่สามนะครับจะมาถึง จุดที่สามครับแห่งเกาะสมุยนะครับวัดพระใหญ่ครับ ทางเข้าจะมียักษ์สองตนอยู่นะครับ ตัวใหม่นะ บริเวณ ข้างในนะครับ เข้ามาดูกันครับ บริเวณข้างใน จะมีเจ้าแม่กวนอิมนะครับ พันมือนะครับ แล้วก็ พระพรหม นะครับพระพรหมสี่หน้านะครับ แล้วก็จะมีรูปพระพุทธ พระพุทธเจ้านะครับ ทางตรงบันไดขึ้นนะครับ เครื่องบินลงพอดีเลยครับ เครื่องบินลงเกาะสมุยนะครับผ่าน วัดพอดีเลย โอเคครับ หลวงพ่อ องค์ใหญ่นะครับดูครับโอ้สวยงามครับ มีกงจักรมีพญานาค นะครับอยู่ คงปริศนาธรรมนะครับแต่เรายังแปลไม่ออกว่าคืออะไรครับ บริเวณครับ พระสังกัจจายนะครับข้างบนนี้ มีพระสังกัจจาย พระสังกัจจายคือ ร่างหนึ่งพระเจ้านะครับที่เนรมิตขึ้นมาครับ ไม่ใช่ครับเป็นพระองค์หนึ่งนะครับ พระอรหันต์ บันไดพญานาคครับ อ่ะเราดูข้างบนกันนะครับ มาดูข้างบนกันนะครับ นี่ครับ รอบๆฐานล่างนะครับ ข้างบนนะครับ สวยงามครับ เราหันไปดูมุมทะเลนะครับ จะเห็นชายหาดนะครับ ชายหาดบนเกาะสมุยนะครับ ครับเห็นรอบทิศเลยนะครับ เพราะวัด ตั้งอยู่บริเวณ ชายทะเลเลยนะครับ ต้องอยู่ชายทะเล นะครับเนี่ยมุมนี้ก็เห็นทะเล นะครับ เห็นทะเลรอบเลยนะครับ เข้ามาดูใกล้ๆกันครับ นี่ครับ เห็นทะเลรอบรอบวัดเลยครับรอบรอบรั้ววัดเลยนะ รั้วรอบรั้วพระใหญ่นะครับ หลวงพ่อพระใหญ่ กลับแล้วนะครับเดี๋ยวจะไปต่อจุดที่สี่นะครับเดี๋ยวตามดูกันต่อไปครับว่าเดี๋ยวไปที่ไหนนะครับ ที่บนเกาะสมุยนี่แหละครับ เรามาถึงจุดเช็คอินที่สี่แล้วนะครับวัดปลายแหลมนะครับ แห่งเกาะสมุยนะครับ ก็มีคนมา มาชมวัดกันนะครับฝรั่งนะครับ ก็เป็นจุดเช็คอินอีกจุดหนึ่งนะครับ ที่เข้ามาเช็คอินกันนะครับ วัดปลายแหลมนะครับ จะมีรูปพระสังกัจจายนะครับ มีสังกัจจายหอระฆัง แล้วก็มีกงจักร มีการแฝงด้วย ปริศนาธรรมนะครับ ปริศนาธรรม วัดปลายแหลมนะครับบริเวณก็ใหญ่อยู่ เราเข้ามาดูนะครับ เข้ามาดูพระสังกัจจายนะครับ วัดปลายแหลมนะครับที่เกาะสมุยนะครับ จะขวามือนะครับหันออกทะเลเห็นโบสถ์กลางน้ำนะครับ โบสถ์กลางน้ำ สวยงามมากครับ เป็นจุดเช็คอินจุดหนึ่งนะครับ ที่ ทุกคนนะครับถ้ามาเที่ยวเกาะสมุยนะครับต้องมาดูกันนะครับ ต้องมาชมกัน ครับต่อไปนี้เราไปจุดที่สี่นะครับไอจุดนี่จุดที่สี่นะครับเดี๋ยวเราไปจุดที่ห้ากันนะครับ จะมีปลาให้เห็นเลยนะครับ ปลาตัวใหญ่มากครับ ปลาดุกเลยนะครับ ใหญ่เลยนะครับ ปลาดุก ปลาดุก อะไรนะครับตัวใหญ่ อยู่ในบ่อนะครับ ที่ว่าการอำเภอเกาะสมุยนะครับ ยินดีต้อนรับ สู่เกาะสมุยนะครับ ปะการังงาม น้ำทะเลใส หาดทรายขาว มะพร้าวเยอะ ครับที่เรามานี่เราจะมาไฮไลท์นะครับร้านอาหาร ที่เรามากินกันครั้งหนึ่งที่ขามานะครับวันแรก อร่อยนะครับร้านนี้ อาหารตามสั่งนะครับ อาหารตามสั่ง มีข้าวกะปิก็มีนะครับ ข้าวขาหมู ข้าวปลาแกะนะครับ สามชั้นคั่วพริกแกงนะครับ แล้วก็มีอาหารตามสั่งนะครับ เรามากันตาม ย้ำรอยเดิมนะครับ อาหารอร่อยก็ แนะนำมาครับที่นี่ อาหารหลากหลายนะครับ ตามสั่งเนี่ย เรามาดูกันนะครับว่ามีอะไรบ้างนะครับ
เนี่ยซื้อไปกินเย็น
อะไรคะ
ข้าวหมูย่าง
เรามาดูกันนะครับ
แนะนำเฉย
ก็ได้นะลาบหมู
นี่ฮะมีทุกอย่างนะครับ มีทั้งลาบ มีทั้งต้มยำ เนี่ยขอเปิดดู เนี่ยครับ อาหาร
อันนี้ใครพี่น้ำค้างหรือใครวะเนี่ย
ราคาไม่แพงนะครับราคาหลักสิบนะครับ
ๆพี่พึ่ง
พึ่ง
ขาหมูขาหมูมีหมดนะครับ อร่อยนะครับเจ้านี้ ประกันให้เลยนะครับ
อ๋อหญิง
ปลาอินทรี
ในเมนูมันมีอยู่ใช่ไหม
ผัดกุ้ง มีหมดนะครับ
กุ้งผัดสตอเหรอมีดิ
ตามสั่ง ที่ร้านอาหารตามสั่ง ข้างอำเภอนะครับ อำเภอเกาะสมุยนี่แหละครับ บริเวณร้านสะอาดสะอ้างครับ มากันได้เลยนะครับ อาหารอร่อยครับ กะเพราปู ปลาหมึกทอดกระเทียมครับ ข้าวราดพริกครับ ต้มยำ ต้มยำปลากระพงครับ
ไอ้ต้ามันยังไปติดตาม
ต้มยำปลากระพง พะแนง
อืมเนี่ยกะทิสด
กุ้งหมึกนะครับ
เนี่ยกะทิกล่อง
กุ้งคั่วพริก
ประกันความอร่อยทุกอย่างเลยนะครับ นะครับ อร่อยมากครับ
ของแถมจากทางร้าน
<laughs> ที่พักนะครับ ชื่อว่าสมุย นาเทียน จองไว้นะครับ จองไว้ นี่ครับ บ่อผุดคือบ่อน้ำที่ผุดขึ้นมา
อุ้ยเซ็นทรัล
นะครับ จากพื้นดินนะครับ
ก็นี่ไงที่เนี่ยแหละกะใจกลางสมุย
อำเภอบ่อผุดที่เกาะ
ไอ้คนนั้น
สมุยนะครับ
คนนั้นของแถม
แผนที่ในแมป เรามาถึงที่พักกันก็ เกือบสี่โมงนะครับ บ่ายสามโมงห้าสิบห้านาที ที่สมุย นาเทียนนะครับ บรรยากาศนะครับนี่เราสองห้องนี้นะครับ ห้องเดี๋ยวดูในห้องกันนะครับ เดี๋ยวตอนนี้ดูบริเวณก่อนนะครับ บริเวณ วิวนะครับวิว มีสระน้ำ เห็นชายทะเลเลยนะครับ แต่เราเป็นห้องที่สองนี่ห้องที่หนึ่งอยู่ตรงนี้ครับ ห้องที่หนึ่ง แต่ห้องที่สองนะครับ ก็ติดชายทะเลสวยงามครับ ห้องที่สองของหลานอยู่นะครับ หกศูนย์สอง ของเรา หก หกศูนย์สอง เอ นะครับ เดี๋ยวเข้ามาดูข้างในกัน เราเดินมาจากทางนี้นะครับ ดูห้องกันนะครับ ห้องพัก สวยงามครับมาดูมุมตรงก่อนนะครับ นี่ มีโทรทัศน์มีโต๊ะ กาแฟให้นะครับ แล้วก็มีแอร์นะครับ แอร์เย็นเฉียบครับ เตียง เตียงครับเตียงนอนนะครับ เตียงนอน
ไปดูหน่อยอ่ะ เปลืองจังเลย
เตียงนอนครับอย่างดีเลยนะครับ นี่ครับ
และคู่ที่สี่ในวันนี้นะครับเป็นการเจอกันของน้องๆจากโรงเรียนปทุมวิไลจังหวัดปทุมธานี
เขาย้ายนอนคู่กันได้เลยนะครับ หรือจะนอนเดี่ยวก็ได้ครับ อ่ะโอเคครับห้องน้ำ มีโต๊ะแป้งให้นะครับ ตู้เซฟ เก็บเพชรเก็บพลอยนะครับ ห้องน้ำดูครับ สะอาดนะครับ ห้องน้ำสะอาดสะอ้านนะครับ โอ้ห้องใหม่เลยครับ เมื่อกี้อาบน้ำไปแล้ว ฝักบัวอย่างดีนะครับน้ำอุ่นน้ำเย็นปรับได้ตามชอบ อ่ะเดี๋ยวดูกันต่อไปนะครับ เราจะพามาดูบริเวณ ที่เราพักนะครับ สมุยนาเทียนรีสอร์ท ออกจากห้องมาก็มาเจอนี่เลยครับ สระน้ำก่อนเลยนะครับ ผมมีคนพักกันเต็มนะครับเนี่ย พาไปดูชายหาดนะครับ สวยงามมากครับ ขณะนี้ประมาณห้าโมงแล้ว ลมแดดร่มลมตกแล้วนะครับ เข้ามาดูชายหาดกัน ครับ ก็เดี๋ยวก็เอาสองกล้องเลยนะครับตอนนี้ เดี๋ยวตั้งกล้องให้ดีๆสองสองอันเลย นะครับเราเรา ตอนนี้ตั้งกล้องคู่แล้ว ทั้งกล้องใหญ่กล้องเล็กนะครับเดี๋ยวจะ โพสให้ดูกันนะครับ อ่ะบริเวณนี้ จะมีเป็นที่หาดส่วนตัวนะครับ ส่วนใหญ่นะครับจะเป็นหาดที่เนี่ยครับ เพราะสมัยโบราณเขาก็มีการสัมปทานกันนะสมัยก่อนนะครับ ไม่ใช่เหมือนชะอำนะครับพัทยาอะไรพวกนี้ครับ จะไม่มีหาดส่วนตัวนะครับ ทรายขาวจั๊วเลยครับนี่ นุ่มเลยครับละเอียดมาก บริเวณที่เรามานะครับ หันมาดูกันนะครับ แต่ชายหาดก็ติดต่อกันนะครับแล้วก็สามารถเดินได้นะครับลงมาแล้วเนี่ย เดี๋ยวจะพาเดินไปดูด้านนี้ด้านหันหน้าไปทาง ทางอ่า ทางทะเลครับไปทางปีกขวาก่อนนะครับ ทางปีกขวา เดี๋ยวเราจะกลับมาทางปีกซ้ายนะครับ ก็ชายหาด อ่าเฉวงนะครับ อำเภอเฉวงยังไงเนี่ยตำบลไอ้ท่าบ่อเนี่ยครับเนี่ย จำไม่ได้ที่พักนะครับ มาพัก บริเวณนะครับดู เห็นชายหาดสวยมากครับ ลงเล่นน้ำได้นะครับในหาดนี้ โอ้โหยาวเลยครับแต่ส่วนใหญ่นะครับมันจะเป็นลงมาเป็นชายหาดแต่เดินติดต่อกันได้นะครับ แต่จะมีธรรมพักเนี่ย จะติดทะเลนะครับเกือบทุกรีสอร์ทเลยนะ อ่าเนี่ยดูบริเวณทะเลนะครับ ดูกันนะครับมี มีเกาะตรงนู้นนะครับเกาะกลาง นะครับ ทีนี้ ทิศเนี่ยทิศตะวันออกนะครับที่ผมหันหน้าหาหน้าทะเลเนี่ย แต่วันนี้เช้านะครับจะพามาดูครับตะวันออก ตะวันขึ้นนะครับ ตะวันตกอยู่ด้านหลังนะครับ เดี๋ยวจะกลับไปแล้วนี่บริเวณนี้ที่เห็นนะครับนี่ ชายหาด นี่ที่เราพักนะครับ จุดที่เราพัก เดี๋ยวเราก็จะเข้าไปห้องแล้ว เดี๋ยวจะเดินดูสักนิดหน่อยนะครับ ถึงกลับ นะครับก็ นั่งพักได้นะครับอากาศเย็นสบายครับที่นี่ สวยงามมากทรายสีขาว ออกมาเมื่อไหร่อ่ะ โอเคครับเราก็มาดูกัน ขอวนให้ดูนะครับให้จูใจกันเลย ทรายสวยมาก เดี๋ยวพรุ่งนี้เช้าจะมาไล่ให้ดูใหม่นะครับวันนี้ขอพอนี้ก่อนครับเดี๋ยวเข้าไปกิน อาหารแล้วก็ นอนครับพรุ่งนี้เช้าเจอกันครับวันนี้ราตรีสวัสดิ์นะครับ เราได้สั่งอาหารนะครับตามสั่งมาจากร้านอาหารตามสั่งข้างกำแพง ที่ว่าการอำเภอ เกาะสมุยนะครับนี่อยู่ข้างๆเลยนะครับ ทำอร่อยมากเราเลย เราไปกินตอนกลางวันมานะครับ แล้วก็เราก็เลยสั่งมา อีกสี่อย่างนะครับมันจะมี ปลาอินทรีนะครับผัดฉ่า กุ้งผัด เผ็ดนะครับแล้วก็ ปูนะครับปูอ่ะก้ามปูอะไรพวกนี้เนื้อปูก้ามปูผัดเผ็ดนะครับแล้วก็ต้มยำปลา อินทรีนะครับ นี่ ถึงมาสี่อย่างครับ มื้อเย็นนี้เดี๋ยวเดี๋ยวเราทานทานกันเสร็จนะครับ เดี๋ยวเราก็จะ ขอ กู๊ดไนท์ก่อนนะครับวันนี้เดี๋ยวพรุ่งนี้เช้าเจอกันใหม่นะครับ เช้าของวันที่ห้านะครับ เราเดินทางมาเที่ยวห้าวัน สี่คืนนะครับ นอนคืนนี้คืนสุดท้ายนะครับ ที่ สมุยนาเทียนนะครับ รีสอร์ทนะครับ ชายหาดสวยงามนะครับนี่เดี๋ยวตอนนี้หกโมงนะครับ ให้ดูช่วงเย็นๆนะครับพบค่ำหกโมงแล้ว จะไกลไปหน่อยนะ โอเคครับ ขอราตรีสวัสดิ์นะครับ เดี๋ยวกินข้าวเสร็จก็นอนกันแล้ว